สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดวงรายเดือนเมษายนหกแปดคนราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ อ่ะ มาดูกัน ไม่สะกดจิตนะ ฟลุกฟลุก เปลี่ยนแปลงเดินทางและเด็กถือเหรียญมีแต่ไพ่เด็ก เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าไปคิดเยอะคิดมากค่ะ การเป็นเด็กเนี่ยไม่ต้องเครียดอะไร เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีความสุข เด็กถือถ้วยชิลๆสบายๆเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ หกดาบเรื่อยๆ อะไรจะเกิดให้มันเกิดอะไรจะเป็นให้มันเป็น ไม่เครียดไม่กดดัน ปัญหาสถานการณ์อะไรใดๆคลี่คลาย เด็กถือเหรียญนกน้อยทำรังแต่พอตัว ไม่เครียดไม่กดดันไม่เล่นใหญ่ทำธุรกิจลงทุนเปิดร้านเปิดร้านเล็กๆชิลๆเปิดคาเฟ่ทำร้าน coffee shop หรืออะไรใดๆไม่เล่นใหญ่ มีความสุข ในเดือนนี้สำหรับราศีพฤษภโฟกัสที่ความสุข ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ไม่ต้องแข่งขันอะไรใดๆกับใคร อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ อยากเที่ยว อยากไปทะเล อยากไปอะไรใดๆได้หมด เพราะฉะนั้นชีวิตจะมีความสุขมาก มีโอกาสเข้ามาแบบฟลุกๆ ข้อเสนอโอกาส ข่าวดีเซอร์ไพรส์ฟลุกๆ การงานโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ก็ไปได้เรื่อยๆ ปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังจะจบ มันจะดีตรงที่ว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือบางครั้ง ผลลัพธ์ ผลตอบแทน เหนือความคาดหมายกับงาน หรือกับเงินกับยอดกับกำไรในการทำธุรกิจ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเตือนอย่างเดียว ถ้าใครทำอะไรไม่ดี หรือมีลับลมคมใน ให้ระวังปัญหาเรื่องของการโดนแฉเปิดโปง ความลับถูกเปิดเผย หรือโป๊ะแตกแค่นั้น คนทำการค้าการขายก็คงเส้นคงวานะ รักษาคุณภาพมาตรฐานวัตถุดิบและการบริการแล้วทุกอย่างจะดีมาก ส่วนใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ อย่าเล่นใหญ่ ชิวๆเจ๊งก็ช่างมัน ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไร ขำๆ บางครั้งผลที่ได้รับอาจจะเหนือความคาดหมาย ไพ่ความรัก ความรักเป็นเด็กทั้งสองใบสามใบ คนมีคู่อยากมีลูก อาจจะมีเกณฑ์ได้ลูกได้บุตร และอาจจะเป็นบุตรชาย ส่วนคู่ไหนที่มีปัญหากัน เดี๋ยวปัญหาจะจบ ปัญหาจะเคลียร์ จะคลี่คลาย มีเรื่องของการเดินทางร่วมกัน เปลี่ยนที่ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยว ทุกอย่างดีขึ้น ระวังเรื่องเดียว ความลับ ก็ยังเตือนนะ เพราะว่ามันจะมีไพ่เซนส์ไพ่ลางสังหรณ์อะไรใดๆ คนมีความลับจะถูกจับได้ อันนี้ต้องระวังดีๆสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนโสด คนโสดมันเป็นไพ่เด็ก เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่เด็ก ไม่รีบ ชิวๆ กิน เที่ยว ลันลา มีคนเข้ามาเปิดใจได้ แต่บางครั้งไพ่แบบเนี้ย อารมณ์เป็นแบบไปกินด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันดูหนังฟังเพลง เน้นการ entertain สนุกสนานลันลา ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตกลงเป็นแฟน หรือยังไม่ได้ถึงขั้นผูกมัด เพราะฉะนั้นก็กินไปก่อนเที่ยวไปก่อน เรียนรู้ศึกษาดูใจ ถ้ายังไม่พร้อมผูกมัด ก็ยังไม่ต้องรีบ ถ้าจะถามความสัมพันธ์เรื่อยๆไปก่อน เรื่อยๆไปก่อน ดูๆไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ การเงิน ดี มันมีโชคลาภฟลุกๆอ่ะ มีโอกาสได้เงินนะ มีโอกาสได้เงินทอง มีโอกาสได้โชคลาภ เด็กถือเหรียญในมือถือเหรียญเงินงาน ข้อเสนอโอกาส หรือหมายถึงการได้รับเงิน การได้รับข่าวดีทางการเงิน โชคลาภฟลุกๆ อยู่ดีๆก็ได้เงิน อยู่ดีๆก็ถูกหวย การเงินดีมาก ค่อยๆทยอยใช้หนี้ ค่อยๆทยอยหมดหนี้ ปัญหาหนี้สินทุเราเบาบางลง ปัญหาการเงินค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ยังไม่หมดหนี้นะ อาจารย์ต้องพูดตรงๆ ยังไม่หมดหนี้ แต่ปัญหาหนี้สินปัญหาการเงินจะคลี่คลาย แล้วมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีอะไรดลจิตดลใจให้เด็ก ให้เด็กนะ ช่วยจับ หวยลอตเตอรี่ เลขหรือโชคลาภจะมากับเด็ก ฟลุกฟลุกไม่คาดฝันหรือใครจะซื้ออีกอันนึงก็คือแบบ ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะ ข้อเสียเรื่องการเงินคือการเที่ยวกับการกิน เพราะว่าไพ่มันชิล มันชิลมันดูสนุกสนานละลากินเที่ยวมากไปหน่อย ก็อย่าให้มันถึงขั้นสิ้นเปลืองกันแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ เก็บเงินไม่อยู่ แนะนำบูชานะ แนะนำบูชานะ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ย หน้าเกี้ยวเนี่ย หน้ากระบาดน่ะ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายนะ ได้เข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาเรื่อยๆ บางครั้งรายจ่ายเยอะ อุดรอยรั่วไม่ไหว ทำยังไงให้มีเงินเข้าเรื่อยๆ ทำยังไงให้เก็บเงินอยู่ แนะนำบูชานะ หน้ากระบาด ความรัก รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ ไม่ใช่แค่รักแบบหนุ่มสาว แต่หมายถึงความรัก ความเมตตา ความสามัคคี ดังนั้นอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโดดเด่น เงินทองดี ความรักได้ เมตตามหานิยมได้ แล้วป้องกันคุณไสยบ่วง คือสัญลักษณ์ของการสะท้อนออก เคล็ดลับคือการทำ จิตอธิษฐานแล้วพกใส่กระเป๋าตังค์จะดีมาก อาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ฟรีชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ไม่มีเก็บปลายทาง แต่ไม่มีเก็บปลายทาง ส่งให้ฟรี สองร้อยสามสิบเก้า บาท แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วง ถ้าสุขภาพจิตดี คนราศีพฤษภก็จะมีเรื่องราวดีๆตามมา ดื่มน้ำเยอะๆ ใครที่ชอบกินเหล้าเข้าสังคมดื่มแอลกอฮอล์อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ นอกนั้นขอสรุปเลยว่า ราศีพฤษภเดือนเมษายน ชิลๆ สบายๆ ไม่เครียด ไม่กดดัน เรื่อยๆ ชิลๆ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ดูด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นอย่างอื่นไม่ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์พิมพ์สาธุ หนึ่งหนึ่งหก รับโชครับทรัพย์กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ